ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่สุภาพวานสิออกไปหม่องเขาถ่ายทำ เอ็ม วี พะนะได้ยินข่าวว่า เอ่อแอนอรดีสิถ่ายอันหยังเกาะ ถ่าย เอ็ม วี เนาะเรื่องเพลงหยังเกาะ แวบแวบมันบ่ แวบแวบบ่ นิโนอินดี้ เดี๋ยวยาก็สิได้ไปนำ เดี๋ยวไปอ่า
สวัสดีครับ
มานั่งรถผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> คนละครับให้คุณแม่ครับวันนี้ สิพาคุณแม่ไปเบิ้ง
เออ
เอ่อ ของไทยแล้วก็ทีมงาน กำลังถ่าย เอ็ม วี
ถ้าอยู่แถวใดล่ะ
ของน้องแอนอรดี
ฮะ
อยู่อยู่โรงซ่อมครับอยู่บ้านพัก ของหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
อันที่ว่าแม่นหมองอันเก่าที่ว่าเป็นไทยอันกล้วยเป็นหมันน่ะ
ใกล้ๆแมน แมนครับแมนครับนี่นี่นี่
โอ้
เดี๋ยวสิพากำลังสิพาคุณแม่เดินทางครับ
กล้วยเป็นหมันพะนะ ค่ะ
มาจากในบ้านไปรับมาอย่างดี
เดี๋ยวไปไทยจักช็อตสองช็อตเนาะ
วันนี้เอ้าเขาเขาให้เขาฉากเขาซีนน้ำมอละมัน
แต่ว่าละ
คุณแม่สุภาพ <laughs>
ให้ให้ลูกให้เต้าเขาซะ
อี
เฮาก็อยู่เบื้องหลังเอา
เอา ครับ
เบื้องหลังการถ่ายทำเฮาก็เดี๋ยวจังไปสัมภาษณ์เบิ่งว่าหม่องใดอ่ะ
อืม
แล้วบ่แล้วหม่องใดดีบ่ดี
ครับ
ว่าสิ อ่าฉากใดฉากใหญ่ฉากน้อยฉาก เลิศบ่เลิศเนาะค่ะเนาะบ่ทันได้ไปเบิ่ง
ไปให้กำลังใจกับทีมงาน
ให้กำลังใจลูกเต้า
กับลูกหลานตัวเจ้า
เออ
เป็นประมุขประธานให้เขาตัว
อันนั้นล่ะก็ว่าจังซั่นล่ะ ก็เลยมานํผู้ใหญ่บ้าน อินโดนินอินดีนินโน ว่าแล้วก็รู้ว่าถ้าได้กินหอดเขาอยู่ปะนะ อินดีนินโน ไปเอกหน่อย
กับบรรยากาศโอ้มื้อนี้บรรยากาศอีก
สุดยอดค่ะ
คำคำ คำคำบ่แน่ได้อาจฝนตก
เออ
เพราะบรรยากาศ
เอามันตกได้ละมือเอื้อนคนนี้แหละเขาจะว่าวันที่ยี่สิบแปดเนาะ
อ๋อพายุมื้ออื่น
พายุใหญ่มากไหม อันนี้เขามันผ่านมาหลายมือแล้ว
ครับ
โอเคแล้วเพื่อนนี่ก็ซ้อมกันมานึ่งเพื่อนเพื่อน ซ้อมทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ ทุกระบบ ไฟแสงสีหน้าเวที
ครับ
นักดนตรีสดขึ้นโอเคอยู่ได้ล่ะ
มื้อแลงเล่นจริงมื้อแลง
เอ อ
โอ้ผมก็ได้ได้เบิ่ง
ว่าได้เบิ้งค่ะค่ะแค่เพียเขาขึ้นเวทีเด็กน้อยแดนเซอร์ก็โอเคอยู่เด็
ได้เบิ่งเอ่อมื้อคืนเล่นสดๆใส่กับดนตรีสดโอ้
เอออย่าว่าพ่อ
มีแต่เพลงมันๆอย่างเดียวเลย
แต่เพลงมันมันพี่น้องเลิศเลิศ
จังหวะโจ๊ะๆแดนเซอร์ก็
ปีนี้เด็กน้อยแดนเซอร์นี่เต้นดีค่ะพี่น้อง
เต้นฮาวดีเนาะ
ทั้งทีมหญิงทีมชาย
ต้องให้พี่น้องมาพิสูจน์เบิ่งวันที่เก้า
เลิศเลิศหน้าเวทีว่าธรรมดาไม่ใช่เพลงเลิศเลิศ บ่ว่าที่เป็นนะการตลกแต่ว่าตลกกับว่าท่านได้ ได้หลายปานใดดอกค่ะตลกตลกแม่สุภาพให้มาถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออคอยซ้อมไปครับมันมือแรกมือแรก
เฮาก็คอย เฮาก็คอยพัฒนาไปคอยตีคอยเปลี่ยนกันเอาเนาะ
โอ้
ตอน นี่กำลังไปหมองกันลงไปไปดูมก่อนไปซองเบิ่งว่า
จะเข้าเนาะเขาจะกลับขึ้นมา
แม่ไปซองเบิ่งว่าเขาหอดใส่แล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่ง โอ้หลายรอบแล้วเด้มาเมื่อนี่
เอา
มาเบิ่งพื้นที่มาตรวจสถานที่
เอากับนาดกัน
มาตรวจเบิ่งว่าความพร้อมทางพีแล้วไป
โอ้ยบ่ได้เอาเหิบนะ
มีร้านค้าก็สิมามีฮอดร้านค้าร้านขายได้หมดนี่
เออเป็นหยัง
เขาชาเขาสิ้น
ดี
เขาเตรียมร้านค้า
บ่
คล้ายๆว่าจำลองในงานคือยังไปในงานนะแม่แม่
เป็นฉากมันบ่
แม่นครับ
ฉากนี้มีแม่ค้า
ครับ
ฉากนี้มีนู่นนี่นั่นเขาเตรียมไว้มันบ่แสดงว่าไปถ่ายอยู่พุ่นบ่ทันได้มาติ
นี่แสดงว่านี่กำลังขึ้นทัดไฟไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว
อ๋อ
บนเวที
มาหอดแล้วพี่น้องโอ้ถนนเทคอนกรีตแล่นได้สบายเลยพี่น้อง
นี่ เรียนได้แล้วครับนี่
ไม่ธรรมดา
ปุ่นทีมงานโอ้ทนาย
เอานั่นแน่ว่าแม่นนุ่งจูติ
ทนายกับหนุ่มโจ
เอาคือว่าไปถ่ายอยู่ไสสัตว์
อ่าเดี๋ยวกำลังสีล้อกองไทยกองไทยอยู่อีกบ้านหนึงเลยครับ
ว่าท่านได้ไปถ่ายติ
อันซีนนี่สิฉากสีไทยตอนแรกอยู่บนเวที
อ๋อ
แล้วก็ช่วงกลางวันนี่เขาจะไปไทยอยู่ปุ่น
โอ้โอ้มัน
อยู่บ้านมองไทยคุยเป็นมัน
มันเป็นที่ไผที่มันติ
ครับ
นุ่มโจขึ้นมาไปสัตว์
นุ่มโจเอาก็ยังว่าอาจจะรอนะพอดีทนายโปรดิวเซอร์เพิ่นมา กับศิลปินนักแสดงเอานั่นนี่คุณแม่ นั่นลงไปสัมผัสเบิ่งว่ามีผู้ใดเนี่ยภาพภาพพายาไปนก แล้วก็จักสิบนาทีไป ลงไปตามไปเลย จังมาเอาเออจังมาเอา
ตามไปเลย
เอา พายาไปเดี๋ยวเอากล้องมาก็ได้มา ยางลงไป
เอ้า มาพี่มาพี่ตามมาตามมา
เอามามาเดี๋ยวเปลี่ยนคนถือกล้องแล้วนิโน่หิวข้าว
หน่อยเขาให้กินข้าวกัน
<laughs> เอานั่นดิคุณผู้ชมกันมีทุกมีทุกช็อต ผู้ชมกันคุ้มงานตั้งแต่เช้าเท่าสวยนะ ปามนาเห็นยังนี่ เออ อันนี้ทางช่อง คลิปของแม่สุภาพครัวลำเพิ่น
โอ้เขาจะบอกกัน
งานบวชงานบวชโจ
แม่ก็ชื่อว่าอะไร
จำไม่ได้เรามันโดน
แม่ก็จือไม่ได้เหมือนกัน ครับ ครับผมครับผม เอ้าคือมาไทยอ่ะ เป็นนี่อยู่ไสไทย
อันนี้ขอช่องแม่สุภาพได้
ไทยมาไส
<laughs> ครัวลำเพลิน
เอาเอาเอาสัมผัสจังบาทดูนี่สัมผัสจังบาทดู
เออ
สดๆบ่เนี่ย
เออ
คือว่าสิไป
บ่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 สดครับ
คือว่าสิไปไทยสัน
กำลังสุกกำลัง
เอาก็ดีแล้วเนี่ย
กำลังเตรียมทีมกันแม่นบ่ โอ้กำลังสิไปพอดีตัวนี้แม่
เห็นไหมเห็นลูกไส้เซี่ยวนุ่มโจไว้คุณแม่นี่นี่เอาเอานี่
เที่ยวมาตั้งแต่อัน
เซียวเพิ่นเอง
พยักพยักพนะ
พยักพยัก เอานั่นดิเซี่ยวทนายเอาสวัสดีครับทนายน้องไส้
อันนี้เที่ยวก็นี่แม่สร้าง ว่าท่านได้ไปติ
นะครับโปรดิวเซอร์ ของนะครับลำเพิ่นอินดี้เรคคอร์ดนี่ทนายเอนะครับน้องไส้ทั้งสองท่าน
ครับ
มาดูแลควบคุม
มาไทยพี่ครับวันนี้
มา
ย่านเสียตัวพวกเก่ากะ
ไกลไป
ได้ดนตรีมาแล้วครับดนตรีมาแล้วส่งให้พี่พรเพิ่น กำลังซ้อมอยู่
ครับครับเอาติดตามตอนต่อไปเฮาขอบคุณหลายๆท่านทนาย
แม่นแม่นอันนี้ก็ช่วยด้วยกันครับ
มีเจ้าเซียวมีเจ้า
นี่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 
อันนี้เพิ่นว่า
ช่องคุณแม่สุภาพด้วยนี่
อันนี้อันเดี๋ยวเดี๋ยวถามสร้างมันก่อนมาเจอสร้างพอดีมาเจอสร้างพอดี
คนเลี้ยงช้าง
คนเลี้ยงคน
อันนี้ซ่อนอันนี้ซ่อนอันนี้สร้าง
นี่โอ้ช่อนกับช้างเออแม่นี่แหละน้องโจ
ซ่อนซ่อนกับสร้างมาน้ำกันเลยมื้อนี้เดี๋ยวแม่สิถาม
ช่อนกับช้างมานะแม่ว่า ช่อนกับช้าง
เอ้าอันถามช้างมื้อนี้ยังไม่ได้ไปเลยพะนะ
ยังไปเลย
สสวัสดี เอฟ ซีช่องของคุณแม่ด้วย
เออเออ
ครัวลำเพลิน
นะครับ
ช่องครัว
ครัวรำเพลิน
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 เออนั่นตัว
ครับ
วันนี้จะไปทำหน้าที่อะไร
ไปเสิร์ฟน้ำ
ไปเสิร์ฟน้ำ
โอ้
ครับ
เสิร์ฟน้ำแบบไหน
คือได้ย้อน
อ่ายกน้ำไปคอยบริการ
เอาให้บริการบริการใคร
บริการทีมทีมงานครับ
โอ้
ไม่ใช่บริการน้องแอนคนเดียวนะ
เอาบริการทุกคนครับผม
เดี๋ยว
บริการเนาะ
หนุ่มโจติดลิขสิทธิ์นะ
มีความรู้สึกว่าอย่างไรที่ว่ามีนางเอกแอนอรดี
โอ้ดีใจครับ
ดีใจ
ดีใจได้อยู่ใกล้ๆได้เห็น
เข้าสวยไหม
สวย
แล้วอะไรอีก
ละออ
ละออ
งามซ้ำ
งามซ้ำ
โอ้ได้การไล่ชอนกับช่าง
หุ่น หุ่น
นี่ครับ
หุ่นดี
หน้าตา
perfect
ลำ
เสียงดี
โอเค
perfect ทุกอย่าง
นิสัยนิสัย
ดี
โอเคหมด
โอเคทุกอย่างเลย
โอเค เออไม่ธรรมดา
เอามาตามมาไปฟังพุ่นบัดนี้ทั้งศิลปิน
เอาเอาเอา
ครับผม
คุณแม่สุภาพมาเยี่ยมยามถามข่าวลูกหลาน
มีหน้าที่มีหน้าที่อย่างเดียวคือไป
นะครับ
ครับครับ
นี่นี่
ไปยกไปยกน้ำไปยกน้ำเสิร์ฟ
เออ
ยกน้ ครับ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆพี่น้องมาทางพี่ไปเสิร์ฟ
เอา
ไปสัมผัสทางพี่ สัมผัสสร้างมาเดียวอันนี้มันหยังขันเฮ็ดอึ้งเรืองอยู่นี่มันหยังสันนี่
เอา
ฮะเขาเอิ้นมันหยังนี่
สวัสดีค่ะ
มันคนหรือบ่เป็นคนนี่
แม่นคนหือ
ฮะ
คนคน
พยุน คนหือพยุน
คนหรือหยังนี่
คน
บ่
สำหรับคนละคนกับหมู่บ้าน
อ้าว ที่ไปใส่มาใส่ดิ
จะไปไทยเอ็มวีเพลงของน้องแอนจ้า
อ๋อสิไปเฮ็ดอีหยังล่ะลูก
ไปเป็นนางเอกให้เขา
ซื้อว่าจังไดนี่
ปาด
เจ็บปวง
กวางตีนเปิม
เจ็บปวงตีนเปิมจ้า
ปาด
คือได้ยินข่าวว่าอยู่บ้านป๋าเมียมันสิมาหาผัวว่าติ
ปาเมียไปเอาผัวไป
พระเยซูกำลังหลอกพระเยซูกุมป่าไม่เอาผัวอยู่
ตี
ใช่ล่ะ
แม่น
โอ้บ่ธรรมดาสุขุมอาเลอสุขุมเออเลิศ
ใช่ล่ะพระเยซูคุ้มเจ้า
สุขุมเออเลย
สุขุมเออเลิศผู้ใดไปแน่จะไปจะคน
สิหาฉายา ไปเบิร์ดแกงแมวล่า
อันนั้นกับแม่ลูกไส้ข่อยก็ไปติ
นั่นกับแมน ไป
เสียแดงๆกับแม่นติ
เออ
อ่าลูกชายใหญ่ไม่ภาพต้น
ไส้ใหญ่กับมีตัวนั้นแม่มี
เฮว
เฮวเฮ
เจ้า
ว เฮ
หวัดดีแม่นะลูกหวัดดี
ว หวัดดีแม่นะลูก หวัดดีแม่นะ ค่ะ บาดนิ้วแม่นิ้วแม่เอามาจากสามนิ้วเนี่ยนั่น
ปาดเท่าไหร่
โคตรพ่อบักม่อบักแตง
ใส่ใส่ใส่
พ่อบักม่อบักแตงแท้นิ้วแม่
สิไปเขาเขาสากเขาสิ้นยังน้ำเขานี่
ตัดออกซะเพียงนี่นิ้วนี่สามนิ้วตัดออกเลยนี่
ไปตัว ปาด
เหรอ บาดมีแต่พูดเลิศๆเถอะ
ปาดคือแท็กทีมกันดีแท้เจ้าพูดล่ะ
วันนี้วันอาทิตย์ ธรรมดาเพื่อน
ปาดสีแดงไหม
อันนี้ อันนี้ อันนี้ลูกลูกไส้ใหญ่ก็สิไป
เอาจวด
อันนี้พวงตีนเพิ่มก็สิไปไปที่เดียวกัน
ไปทีมเดียวกันแกแมวล่า
ไปมองใดไปมองใดนี่
แต่ยิ่งมาไปบ้านน้อยละมองไทยอัน
มองมองควายเป็นหมัน
เออบัน
ค่อยเป็นมันนั่นล่ะ
นั่นสิ โอ้
ทางพุ่นเด้พุ่นล่ะ
ทางพุ่นไปไปสัมภาษณ์ด้วย
เฮ้ย
มีแต่คนมีแต่คน
เอาลูกหลาน
มาพี่พวนเฮียอยู่หัน
บักพี่พวน
เอานี่แม่นหยัง
เออมาพี่พวนเฮีย
ปาดตัว
นี่เป็นคน เป็นคนบ่นี่
เอา
อันนี้บ่เป็นโคนแม่โคเล
ไล่แม่สุภาพเลยแดงสามแดง
อันนี้โคเลนี่บ่เป็นโคน
สิไปใส่
เอาโคเลโคเล
อ่าไปไทย
จะไปใช้ก็บอกแม่มึงดู
ไปไทยมิวสิกเพลงอ่าเว็บเว็บแม่
เป็นอย่างคะ
เพลงแวบแวบใส่เจ้าของเพลงแวบแวบ
จ้า เจ้าของเว็บอ่าเจ้าของเพลงแต่งตู้อยู่ค่ะแม่ตอนนี้แต่งตู้
แต่งโตบอกแต่งโตบ่ท่านมาบอก
อันเมื่อเมื่อนี่มันอันนั้นนัดกันใส่เสื้อแต่แม่เบิ่งดู
เนี่ยมาไล่เดี๋ยว
ลูกก็ใส่แม่ก็ใส่เบิ่งดูค่ะ
เออแน่มาเนี่ย
อันนี้ซื้อมาหยังเนี่ย
อันนี้แม่นางตองอ
แมู่นางตองอูโหมันสวยมาเกิด
ค่ะแม่ จ้า
ไป ทำหน้าที่ตำแหน่งหยังคะ
จ้า อ่าทำหน้าที่เป็น อ่าสาวเบิงหมอลำในเพลงเว็บเว็บมิวสิกเพลง เอ็ม วี เพลงเว็บเว็บของเอ็น
อ๋อได้แสดงน้ำเขาอยู่เป็นบ่
จ้า
ว่าเป็นไปเสิร์ฟน้ำบ่
ก็ สิทำน้องนั่นล่ะแม่
เสิร์ฟน้ำเพื่อรับแขกอันนี้เฮ็ดหยังนี่
ไปน้ำกันจ้า
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดไปน้ำกันล่ะ
ตำแหน่งไหน
ตำแหน่งอ่าไป
ตำแหน่งหยัง
ไปสาวเอ็มบีนี่แหละจ้าไปลงมาล่ำของเพลงแบบแบบนี่แหละจ้า
จากว่าสิเป็นในทำนองใดตอนนี้ยัง
น้ำกัน
เออเอาโปรดติดตาม
ไม่ได้ฮู้อยู่แม่
เอาจังติดตามติดตามตอนต่อไป
เดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อยกะเขาจะปฏิบัติทายอยู่นี่บ่แม่น
แม่นจ้ะแม่
จ้าแม่
เออ
คุณแม่กับว่าสัมผัสลูกเต่าไป
ช่วงเย็น
จ้า
ซื้อๆนี่ล่ะออกมาจะได้บ้าน
ๆเอาขยับไปทางพุ่นเฮา
จ้า แม่กินข้าวไป
เออไป กินแล้วค่ะเอาแม่น
เอออ่ะ
เนาะ
หยังขันมานี่
อย่างน้อยมันคือเห็ดเฟืองเข่าที่ข้างหลัง
แม่น เมืองขาลัง
เอาเบื้องทางหลังมันไห้ให้มันเฮ็ดหยัง
เป็นคุ้นๆเป็นลึงๆเป็นแก่นๆมัน
โอ้อันปีกลูกปุกลูกตัวนี้
แม่
สิไปไสนี่สิไปไสนี่
เอาแอนที่นี่
โอ้
แอน
แอนค่ะ
แอนท่าใดนี่
บ้าแอนยัง
แอนตาซินค่ะ
แต่สิ้น
สิไปน้ำกันพุ่นติ
เนียนค่ะ
เอาป้าคือสวยคือเลือดเลือดเปิดเสือ
แกงไงได้แกง
ไปหมองเก่า แล้วบากันสิกลับมานี่กลับมานี่มาทายอยู่หมองนี้
งามงามบ่ค่ะ
สวยเลิศค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ว่าเป็นแอนแอนอรดีท่าใดนอน
เอ่อฮัด
ท่าใดเพื่อจะบรรยายเลย
มื่อนี้วันอาทิตย์แต่ทีนี้คน
ค่ะวันนี้วันอาทิตย์ยังมือค่ะอาทิตย์ยังมือสีแดงค่ะ
อ่าตัว
เออแม่นดีแดงสีแดง
เลิศเลิศเปิดเสือ คุณแม่มาสัมผัสซื้อดอกสัมผัสน้องๆลูกๆพ่อได้อ่ะ
เอา
เอาเวทียังก็เรียบร้อยแล้วเนาะคุณยายบ้านพอยาบอก
กำลังเตรียม
เรียบร้อยแล้วกำลังตีละกำลังสิขึ้นเดี๋ยวนี้ กำลังสิขึ้นป้ายเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องครับบัดนี้
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเอาเวลาซ้ำนี่เพราะว่าอ่าทีมงานไทย
เอาก็สิได้ไปแล้วคุณแม่
เอ็ม วี เขาก็สิไปเรียบร้อยแต่ว่าคุณแม่สุภาพไปนำบ่เอาผู้ใหญ่บ้านไปนำบ่
ไปว่าสิพาไป
เข้าไปจังน้อยก็ดีดีเนาะเข้าไปเบิ่งนำไปเบิ่งทีมงานไปพี่น้อง
ครับ ครับเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่
คลิปหน้า
ยักน้อยจังสิพาไปอีก ไปนำไปเบิ่งทีมงาน
ครับ พอดีเมื่อนี้มีโอกาสนะครับ
ไป ไปไล่จักหน่อย
ได้มาถือกล้องให้คุณแม่สุภาพเป็นเป็นครั้งแรกนะครับโอ้ขนาดลูกไส้
ค่ะ ขอบคุณพอยอ ขอบคุณพอยอบอผู้ใหญ่บ้าน
ตื่นเต้น <laughs>
<laughs> ส่งครัวและเพื่อนคุณแม่สุภาพ
ครับผม ขอบคุณครับ
นายเอกให้นายเอกไป
อ่ะ
เอาขอบคุณค่ะบายบาย
ครับ
ไปก่อนพะนะ
สวัสดีครับ